ตอนนี้ วันนี้ เข้ากับโกกำลังจะไปสมัครเรียน <laughs> แต่ไม่ขึ้นรถ เดินอย่างเดียว
แต่ตอนนี้นะคะ
แล้ว ก็คือ ไปวันนี้วันแรก ตาม จี พี เอส ไป จี พี เอส คือคนใส่หมวกข้างหน้า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ
ร้อยเมตร งานก็กิโลออกเลย
เดินเป็นโร
ค่ะที่ลงขันไป ที่เดียว
ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้เราเด้อ
ไม่ต้องขายอยู่ฝั่งเดียวกัน
อยู่ฟังนี่แหละ คิดว่า แม่นวะ ตอนมาอย่างตอนตอนกลับขึ้นรถใช่ไหม <laughs> เราก็เดินผ่านมาหลายร้านแล้ว ตอนนี้คนที่สองเหงื่อไหลไคย้อย <laughs> ดูดูในข้อ ดูในข้อย้อยออกมาแล้วบัดนี้ โอ้ ยังไม่ถึง
หรือเปล่า
ตอนนี้เราเดินมาถึงธนาคาร ไทยพาณิชย์ <laughs> ถึงแล้วนี่แหละมั้ง แม่นวะ
ตัวนี้มันปอสี่เลยสองเลย
เหรอ สยามเทคโน
ใช่
อ่า
เอออันเดียวกัน
กันเนี่ยอันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันเหรอ
ถึงแล้วแต่ <laughs> ก็มีฟังเดียวบ่แม่นบอก ฟังนี่แหละที่ว่า
เนี่ยมันเป็นปอสี่กับเลยไปอีกเลย
เบิ่งอยู่ข้างบน มองหาที่ไหน รถ
หอดยัง
หอดยัง บ่ทันหอดอีก แต่ว่าประตูปิด <laughs> มาเสียเสีย
ปอปอสี่กับปอสี่ โอเคนั่นนี่สอง
ตอนนี้ยังไม่ถึงแต่ถึงรั้วแล้ว เราก็เดินต่อไป
หน้าว่า เราทำไปแล้วว่า
ดู จี พี เอส อีกแล้วนี่ กันนี่แหละ แน่นอนว่า อันนี้แหละ
มันไม่ได้เขียนว่าปวสปสเขียนแต่ว่าปสี่กับปหก
ค่ะมันทันในหอดฝ่ายมันยาก
อันเดียวข้างหน้า คนละอัน
เอาก็บอกเขาไปล่ะ
คนละอัน
แล้ว
โมแมนคนละอันเลยค่ะปอตรีกับปอโท
อ๋อ เขาทางเดียวกันกับอะไรดิ
เขาเลยไปอีกอันหนึ่ง
ลงเรือตังไว้นี้ละ
เอาเดี๋ยวไปอยู่
เทคโน
ยางมาก อ๋อนี่ อันนี้เลยอะเนี่ย คนละหัว
หัวเดียวกัน
ก็ต้องเรียนอันนี้
อ่ะ
อ๋อคนละหัว
มีคนละหัว
เงียบแต่ว่า
กระล่งจะลั่น เอ้ามือก็เขียนติดแบบนี้เลยสัญลักษณ์ก็แบบนี้
สยามเห็นมันมีวงเล็บหลัง ถ้าเขาตั้งหนาหนาใบก็ดีเลย
แมนอยู่อ่ะ
เยได้จ้ะ
โอ้ ตอนนี้ ถึงสักที
พอเลย
แต่เข้าไม่ได้
เพราะว่ามันเขาเลย
ฝรั่ง
แล้วเราถ้าถ้ามาถ้ามา เอ็ม อาร์ ที เราก็จะลงสถานีจรัญสิบสามแล้วเราก็จะเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ ถึงแล้วอันนี้ดูหน้าคนมาสมัครที่ตอบไม่ตรงคำถามแล้วหนึ่ง
เราถามมันกับบ่ฮู้เรื่อง
อันนี้คือคนพามา โอนตังค่าเทอมมาด้วยเน็ตไม่มี <laughs>
อันนะ
อย่าตลกอย่าตลก เขียนบ่ถือฝากถึงยายเท่ากับโปะเขียนชื่อไม่ถูกอีกแล้ว อ่าจะเป็นนักศึกษาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วก็ลงไปรับ
ในเอกสาร
เสื้อแล้วก็ หนังสืออันนี้ก็จะมีกระเป๋า ชิริว
เอกสารยัง
มาเรียนถูกบ่ มาเรียนแผนซี
อืม แล้ว
ตรงไป
เดิน แล้วเราออกจากลิฟต์มาแล้วก็เราอยู่นั่นแหละใบเสร็จอะ เดินตรงไป
เราไปหาเลย
นี่เลย มันจะมีหนังสืออะไรอะไรก็ไม่รู้ไปไปยื่นไปยื่นเองค่ะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง นักศึกษา ผู้ติดตาม
ที่ขายวะ
ผู้ปกครอง ผู้ปกครอง
เลขา
ตอนนี้เรามารอรับอุปกรณ์การเรียนแล้วก็มันเห็นจะไม่สิ
เข้ามาใส่เสีย วัดเอล
แล้วก็นักศึกษาก็จะไปวัดแอลนะ วัดแอลนะไม่ใช่วัดแอลนี้เราก็รับ มันคือบ่ขึ้นสีแดงกดไหมบ่ขึ้น
เงียบมาแล้วก็
ตัวนี้คืน ไปใส่
ไม่ข้างรถ
โอ้
นี่ชั้นหนึ่งมันก็บอกเลยว่าคือบ่ให้กูลง
ตอนนี้ก็หาที่ลงไม่เจอ เราก็จะเดินตามป้ายไป ต้นนั้นทางลงเนี่ย
อย่างไปไหนเข้าไปไหน ออกทางนี้ก็ได้
แล้วเราก็หาทางออกไม่เจอแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็มารับอุปกรณ์การเรียนก็จะมีหนังสือมีสามเล่ม
บอกที่ไหนมามาก่อนแดด
หนังสือ หนังสือมีสามเล่ม สมุดสาม แค่นั้น แล้วก็มีเสื้อโปโลหนึ่งเข็มขัด เนคไท แค่นี้ ใช่ไหมนักเรียน เอ้ยนักศึกษา นักศึกษาอันนี้คือนักศึกษา จะเป็นนักศึกษาก็มาเรียนอีกทีก็วันที่ วันที่สี่มิถุนา นักศึกษาก็จะมาเรียนวันที่สี่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็กลับ <laughs> จำได้บ่โปตึกเจะคองอ่ะ
เอาใบมาวันที่สี่เลย
ไม่ยัง
เอาไปบอกไป
เออใช่ อันนี้ก็คือตึกเรียนตึกแรกเลย ตึกยางเขามาหอดประตูปุ๊บแมนเลยนะ
ไปเอาไปไหน
เสร็จแล้ว
แล้วลงจะหลับสถานีเดียวพยางมา
เ
เขาเก็บไปงานเขา
สร็จแล้ว
ญาติมาไหนฟาดแม่งได้แม่งออกมันหรอบอก
เออ นี่หมดแล้วล่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็
ในแค่
เก็บของ
แล้วเราก็จะไปต่อ ไปต่อไม่ต่อ ถ้ามาถ้ามารถไฟฟ้ากาซิมาสถานีเดียวก็คือลงจรัญสิบสามมาไปย่างเดียว แล้วก็เดิน แต่ว่าไม่ต้องนั่งรถจะดีมาก เปลือง มาก่อนแปดโมงเด้อโมงแมนมากคือไปทำงานเด้อจะบอกไว้ให้ห้ามการเรียนเรียนมือเดียว
ออกได้นะเลย
ขาไป
<laughs> นักศึกษา ผู้ปกครอง
เลขา
ผู้ติดตาม
ลูกน้อง
ตอนนี้เราสมัครเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย แล้วก็จะไปที่ ที่คลิปสองคลิปสองไม่รู้ว่าไปไหน
บาย
อันนี้ตอนตอนขึ้นลิฟต์คู่คนดีรับสมัครมองหันบอกว่า จบอะไรมา ตอบไปว่า
ปริญญาตรี
ป .หก ครับ จบป .หก ม .หก นะ โอ้เล่นตลกแห่งนะนี่